สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกามิน
กินข้าวยัง
กินแล้ว
Oh me too.
No, no, only Thai, only Thai.
กินอะไรอร่อยอร่อย
อร่อยมากๆอืม
อะไรอร่อย
ตอนนี้ตอนนี้ก็ตมัง
ตอนนี้ก็ตะวันตอนนี้กินเค้กตอนนี้
Yeah. ว้าตุน่าอร่อย
อร่อยมาก
อ๋ออ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง 잠깐만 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 แป๊บนึง
No, only Thai, only Thai,
อ๋อโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
only Thai. เออ
โอ้
ten minute ten minute only Thai speak อ่า
โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปกัน
ไปกัน
ทุกคน ไปกัน
You talk together ดิอ่ะ
We talk we talk โอเค
กามิน กามินคุณอาบน้ำไหม
อ๋ออ่ะอ่ะ yes
No, yes, only Thai. Yes, English.
ค่ะ
And and and
Keep going, keep going.
ฉันอาบน้ำแล้ว
อ่า
I I อ๋อนี่อ่ะชานชาน
ฉัน
ชาน every day every day
No, every day ทุกวัน
ทุกวันฉันทุกวันเร็ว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 อาบน้ำ
ใช่ค่ะคุณหงมะมะ
เออเออเออคุณหอม <laughs> You too.
เฮ้ยจริงๆเฮ้ยกามิน
ขอบคุณค่ะ
you speak too much too much นะต้องต้องเยอะกว่านี้เยอะเลย
Yes.
อืม
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่าอ่าอ่าแป๊บนึงให้หลายแป๊บเลยอ่ะ
คุณสวย
คุณ
น่ารักมากๆโอ้
สวยน่ารักมากๆจริงๆ
อะไรอย่าอย่าจบอย่าจบด้วยตบกัน
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
โอเคอ่าอ่าอ่า
No no no
อ่า
ไม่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 
ฮะ
问他ชาลีช่วย
ชาลีโลมะมะ
อืม อย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลยกามินเออเออ
Oh, my face red.
เออมาเรามาทวนกันจริงๆเรามีคำที่น้องๆรู้กันอีกหลายคำอย่างกามินเนี่ยจริงๆรู้คำว่าอะไรอีกเยอะเยอะนี่คือการเปลี่ยนเรื่องที่ไวมากมาคือถ้าบอกต้องรู้เลยว่าเหมือนกามินคุยกับชาลีเนี่ยก็คือ ตื่นยัง
เป็นยัง
ง่วงไหม
ง่วง
ง่วง
포도
พูดตุไม่เป็นไรถือว่ารู้เรื่องให้คุยกันต่อ
오
เขาคุยกันแล้วน่ารักกว่าอ่ะอ่ะ
오
one minute you speak Thai speak Thai Thai
อ่าโอเค ค่ะ
One minute, one minute.
อ่ะ you you speak Thai กามินเลยเออ
你跟他说
สวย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 มาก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 
你跟他说泰文
อืม
สวยมากๆกามิน
สวยมาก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  One minute, one minute.
กามินโตฐานหงยัง
ยัง
อะไรอะ
ตัวฐานหงยัง
ตัวฉันหอมยัง
อะไรนะ
ตัวฉันหอมยัง
อ่า body หอมยังเออ
ยัง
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 เออ
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งยังยัง
เออ